มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ลงใต้กันไปบ้าง กับเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุระเบิด ซึ่งเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในอาคารเก็บวัตถุพยานของศูนย์ฝึกอบรมทางยุทธวิธี เขาเรียกกันว่าศูนย์บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า หลายคนเห็นเหตุระเบิดแบบนี้เกิดขึ้น บอกว่านี่คือเหตุการณ์ความไม่สงบหรือเปล่า
ใช่ครับ เพราะว่าดูแลวภาพน่ากลัวแล้วก็เป็นที่เก็บ
อืม
อุปกรณ์นะโดยเฉพาะในเรื่องของระเบิดด้วย
ค่ะ
ฮะ
เป็นสถานที่ที่จังหวัดยะลานะคะ คือพอเห็นแบบนี้มันก็อดคิดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุความไม่สงบหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะเกิดเหตุกันไป ทั้งปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลาสี่สิบสี่
บางส่วน
จุด
สี่สิบสี่ จุดฮะ
นะคะ จนครั้งนี้อย่างภาพที่เห็นก็จะเห็นว่ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
อพยพฮะ นี่กำลังอพยพ
เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงชาวบ้านและเด็กนักเรียนออกไปอยู่ที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามันเกิดเหตุที่คลังเก็บวัตถุพยานของศูนย์ฝึกอบรมทางยุทธวิธี ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า จังหวัดยะลาเกิดระเบิดขึ้น ซึ่งศูนย์นี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับศูนย์การศึกษาพิเศษตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลา พอเกิดระเบิดขึ้นปุ๊บ แรงระเบิดมันก็ทำให้ตัวอาคารได้รับความเสียหายค่ะ และมันก็เกิดเพลิงไหม้ และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะ คือมันมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ชาวบ้านก็ตกใจ
เพราะเพราะมันมีวัตถุระเบิดหรือประทัดหรืออะไรเนี่ยมันเป็นที่เก็บอ่ะเหมือนคลังแสงย่อยๆแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นในส่วนที่เสื่อมหรือส่วนที่เก็บไว้ไม่ใช่แบบที่จะเป็นคลังที่จะรอเบิกใช้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะซึ่งพอไปดูประวัติของอาคารที่เกิดระเบิดนี้นะคะ
ฮะ
ก็จะพบว่าอาคารอาคารนี้เป็นอาคารเก็บวัตถุพยาน ซึ่งเป็นวัตถุพยานจากพื้นที่ต่างๆนะคะ ซึ่งทางพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านบอกว่าท่านยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเก็บของกลาง มันเป็นพวกประทัดที่พอมันเก็บไว้นานๆ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดระเบิดขึ้นได้ ซึ่งเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ ฟังเสียงท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ายืนยันเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
มันเป็นของกลางนะครับของกลางที่เราเก็บไว้รอทำลายในระหว่างคดีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ระหว่างขนย้ายและก็ส่วนหนึ่งก็คือการจำหน่าย วัตถุระเบิดที่มันหมดหมดอายุนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของเราพื้นที่ฝึกของเรานะครับแต่ก็อาจจะแตกตื่นมั่งแต่เมื่อกี้เดี๋ยวจะพยายามทำความใจชาวบ้านอันนี้ไม่ได้เกี่ยวความมั่นคงไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรครับอันนี้ผมขอยืนยัน
คือโกดังที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ของเอามาเก็บเนี่ยยึดมาจากที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสคือกรณีที่เกิดเหตุโกดังพลุระเบิดไงจำได้ปะ
ค่ะ
แล้วเอามาเก็บไว้ที่นี่แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อน
อืม
ร้อนมากมันอาจจะมีปฏิกิริยาและทำให้เกิดอุบัติเหตุ
นี่ถือว่าตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเห็นนะคะว่าถือว่าอาคารนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าอยู่ห่างไกลชุมชนและก็จัดเป็นพื้นที่ที่เหมือน
ห่างไกล ครับ
safe zone ในการเฝ้าเก็บสิ่งของที่มันเป็นวัตถุอันตรายต่างๆ
ฮะ
ทำให้ไม่มีผู้บาดเจ็บไงคะ
ครับแต่ภาพอพยพนั่นก็คือว่าแม้จะอยู่ในรัศมีเนี่ยแต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนเพราะมันสะเทือนเด็กก็ตกใจก็อพยพลำเลียงออกไปแล้ว
อืม อืม ใช่ อ่าแล้วมันเกิดเหตุระเบิดบ่อยๆด้วยนะคะ
ฮะ
แล้ววัตถุพยานต่างๆที่มีการรวบรวมและเก็บไว้ในอาคารแห่งนี้ มันไม่ใช่แค่ที่เพิ่งระเบิดขึ้นที่มูโนะ
ครับ
นะคะ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชม หกหนึ่ง ไล่มาเลย หกสอง หกสาม ยาวมาจนถึง หกเจ็ด อ่ะ ถูกไปเก็บไว้ที่นี่หมดเลย
ครับ
มันก็เยอะไง
ฮะ
เออ เยอะและนานด้วยหลายปีด้วย บางทีก็มีเสื่อมสภาพกันไปบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่าจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่เชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อความไม่สงบในพื้นที่ แต่เพื่อความไม่ประมาท
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าตอนนี้หน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดยะลาเองยังคงคุมเข้มมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันความปลอดภัย และป้องกันการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่นะคะ โดยจะมีจุดตรวจหลายๆจุดเลยค่ะ อย่างจุดตรวจจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างขมีขมันเลย ก็คือที่จุดตรวจสเตงขาเข้าเขตเมืองยะลา เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคล สิ่งของต้องสงสัย รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเป้าหมายต่างๆอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นการสกัดกั้นละค่ะ ไม่ให้มีการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มที่ไม่หวังดีค่ะ
เพราะในช่วงถือศีลรอมฎอนเนี่ย
ค่ะ
เป็นมีข่าวมาว่ามันจะมีเหตุแบบเนี้ยสร้างสถานการณ์ก่อกวนเนี่ยก็มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานเนี่ยทุกฐานปฏิบัติการเนี่ยเพิ่มความเข้มงวดและเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติภารกิจทั้งในหน้าที่และภารกิจส่วนตัวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังพบสมาชิกผู้ก่อความรุนแรงเนี่ยวางแผนเตรียมก่อเหตุในหลายพื้นที่นะครับในจังหวัดยะลา
อืม ค่ะ มีบอกรายละเอียดยิบเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าพื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ อย่างเช่นที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลา อำเภอบาเจาะ จะแนะ รือเสาะ เมืองนราธิวาส สุไหงโกลก ตากใบ และก็ระแงะของจังหวัดนราธิวาส ส่วนที่จังหวัดปัตตานีก็จะมีที่อำเภอสายบุรี อำเภอยะลัง และอำเภอมายอนะคะแต่อ่า
สงขลาก็จะมีสะบ้าย้อย
ใช่เลยค่ะ
นะฮะ ครับ
สะบ้าย้อยนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ติดกับชายแดนนะคะ ดังนั้นก็ต้องป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างดี แต่ต้องย้ำนะคะว่าการเฝ้าระวังแบบนี้คือเป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะคาดไม่ถึง และก็กลุ่มที่อาจจะมาสร้างสถานการณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าในพื้นที่ภาคใต้จะมีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้น จนกระทั่งมันน่ากลัวไม่น่าไปเยี่ยมเยือนนะไม่ใช่นะคะอันนี้ต้องย้ำหน่อยเพราะว่าคนในพื้นที่เองเขาก็ฝากบอกมาเหมือนกันว่าเขาเองก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ
ครับ ฮะ ครับ